เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้มาให้ดูความเก่งของข้าวสวยนะคะข้าวสวยเก่งมากๆเลยนะคะเขาเดินได้ไกลแล้วนะคะเดินได้ไกล จากตรงที่แม่นั่งอยู่เนี่ยไปจนถึงหน้าประตูเลยนะคะเดินไม่ล้มเลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะอันนี้มาให้เดินอีกรอบหนึ่งนะคะดูนะคะดูเขาเดินนะเก่งมากๆเลยนะคะทุกคนเห็นแล้วก็ต้องชื่นใจนะคะที่เห็นข้าวสวยเดินได้แบบนี้นะคะ ข้าวสวยนี่มีความพยายามเก่งมากๆเลยนะคะพยายามฝึกตัวเองเดินพยายามลุกเดินด้วยตัวเองนะคะก็จะมีเดินล้มบ้างเป็นบางครั้งนะคะ นี่ลุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวจะโชว์ต่อนะคะ ดูท่าเดินของข้าวสวยสวยงามมากสวยงามมากๆเลยเก่งมากลูกมีล้มบ้างเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเขาได้เท่านี้ถือว่าเก่งมากๆเก่งมากๆเลยนะคะบางครั้งก็ไม่ล้มเลยนะคะบางครั้งก็เดินได้ยาวไกลเลยนะคะไม่ล้มนะคะแต่บางครั้งก็มีล้มบ้างนะคะดูเขาเดินนะคะทุกคนเห็นแล้วชื่นใจเนาะเห็นเขาลุกขึ้นมายืนมาเดินได้ขนาดนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะประวัติของข้าวสวยนะคะ FC ที่เข้ามาใหม่ๆอาจจะยังไม่ทราบนะคะข้าวสวยเนี่ยเป็นลูกแมวจรนะคะก็ถูกประตูเหล็กหนีบนะคะไปครึ่งตัวนะคะน้องก็จะตัวแข็งมากนะคะมีคนไปเจอตอนเช้านะคะก็เอาน้องออกมานะคะจากประตูที่เหล็กที่หนีบไว้ครึ่งตัวนะคะเอาน้องออกมาแล้วทีนี้ก็เอาน้องวางไว้นะคะเสร็จแล้วเนี่ย แม่ของน้องก็คงจะคาบน้องไปหายไป ไม่แน่ใจไม่เก่งก็จำไม่ได้กี่วันไม่แน่ใจลืมละ หลายวันอยู่เหมือนกันนะคะทีเนี้ย คนในบริษัทนั้นน่ะก็เลยเห็นก็เลยไปบอกป้าคนที่ช่วยนะคะว่าเจอน้องแมวอยู่ตรงนี้ตรงนี้ประมาณนี้นะคะป้าเขาก็เลยช่วยน้องข้าวสวยมานะคะ หลังจากที่ป้า ช่วยข้าวสวยมาเนี่ยป้าเขาก็ดูแลข้าวสวยแบบทุลักทุเลนะคะก็เอาไปทำงานด้วยใส่ตะกร้าไปทำงานด้วยพอเอาไปเอามาที่ทำงานมีปัญหาบอกว่าป้าเอาแมวไปเลี้ยงด้วยอะไรเงี้ยก็เลยป้าก็เลยติดต่อแม่เกียงมานะคะแม่เกียงก็เลยรับข้าวสวยมาครั้งแรกที่ข้าวสวยมาเนี่ยข้าวสวยจะหัวสั่นนะคะหัวจะสั่นดิ๊ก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 เลยนะคะนั่งเนี่ยเวลาจ้องมองเพ่งมองอะไรหัวจะสั่นนะคะแล้วก็จะเดินไม่ได้นะคะทีนี้ข้าวสวยมาอยู่ที่นี่แม่เกียงก็ทำกายภาพบำบัดแล้วก็ดูแลรักษากันก็มียาให้กินตามที่หมอให้มานะคะข้าวสวยก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะมีอยู่ครั้งหนึ่งข้าวสวยไม่สบายนะคะเป็นน้ำท่วมปอดแทบจะไม่รอดเลยนะคะช่วงนั้นนะคะแม่เกียงก็ได้เอาน้องไปรักษาหลายที่ก็ไม่หายนะคะจนในที่สุดก็เอาไปรักษาที่โรงพยาบาลมหิดลนะคะและน้องก็รักษาหายนะคะจากนั้นมาข้าวสวยก็แข็งแรงมาเรื่อยๆนะคะแม่เกียงก็ดูแล ทำกายภาพบำบัดแล้วก็มียาบำรุงให้กินอยู่นะคะ น้องก็ดีขึ้นนะคะ แต่ข้าวสวยเนี่ยทำกายภาพบำบัดยากมากเพราะเขาไม่ค่อยยอมนะคะ เขาจะโวยวายเขาเป็นเจ้าแม่มือตบนะคะ FC เก่าๆจะทราบดีว่าข้าวสวยเนี่ยในนามของว่าเจ้าแม่มือตบนะคะ น้องเก่งมากนะคะพ่อแม่เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะ ทุกท่านอาจจะนั่งยิ้มไปมองไปดูไปยิ้มไปนะคะ ที่เห็นข้าวสวยเดินแบบนี้นะคะข้าวสวยเก่งมากๆ เขาไม่ค่อยยุ่งกับใครนะคะ ไม่อยากจะใกล้ใครนะคะ ถ้าใกล้ใครนี่เขาจะตบแล้วก็โวยวายเลยนะข้าวสวยนะคะ เวลาเดินเดินนี่อย่าให้ใครมาใกล้เชียว ถ้าใครมาใกล้นี่คือเขาจะโวยวายเลยนะคะ เขาไม่ค่อยยอมนะคะ <laughs> ข้าวสวย <laughs> ต้องให้อยู่คนเดียว <laughs> แต่อยู่คนเดียวยากเพราะว่าพี่พึ่งน้องในบ้านหลายชีวิตนะคะ ก็ต้องมีเดินสวนเดินผ่านไปผ่านมานะคะ ข้าวสวยเก่งมาก แต่ข้าวใหม่เนี่ยไม่ค่อยอยากจะเดินนะคะข้าวใหม่นี่ทำหมันนี่ยิ่งไม่ยุ่งกับใครเลยนะคะข้าวใหม่นี่ทำหมันแล้วก็จะอยู่แต่ในห้องอยู่แต่ส่วนของเขานะคะ ไม่ไปไหนเลยไม่ค่อยเดินนะคะ ไม่ค่อยเดินเดินไม่เก่งเหมือนตอนแต่ก่อนนี้นะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นเดินไม่ค่อยเก่งแล้วนะคะ แต่ก็น้องแข็งแรงดีนะคะ อร่อยเลย ผสมเม็ดให้ไม่กิน <laughs> วันนี้ผสมเม็ดให้ไม่ยอมกินหนีอย่างเดียวเลยนะคะ จะกินอาหารเปียกพิเศษต่างหาก ข้าวสวยเอ้ยลูกรู้มากจริงๆเลย อร่อยใหญ่เลย ข้าวใหม่ก็อร่อยอ่ะลูกกินหมดชามเลยข้าวใหม่กินผสมได้ข้าวใหม่ไม่เลือกวันนี้ข้าวใหม่กินได้ เก่งมากลูก เก่งมาก กีวีน้อยอิ่มแล้ว อิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วเหรอครับลูก อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วครับแม่ วิเศษก็อิ่มแล้วครับ หม่ำข้าวอิ่มแล้วครับ กินข้าวแล้วหน้าตาสดใส แม่เกียงมีเรื่องรบกวนพ่อแม่อีกครั้งนะคะ ก็คือไอ้น้องหมาเจ้าน้องหมาเนี่ยค่ะ ที่อยู่นครศรีธรรมราชนะคะ อยู่นครศรีธรรมราชนะคะ น้อง คือน้องเนี่ยเจ้าของไม่ดูแลอยู่แล้วใช่ไหมคะ จะมีเพื่อนบ้านเนี่ยเอาน้องไปหาหมอใช่ไหมคะ แล้ว สามีของเพื่อนบ้านเนี่ย ก็ไม่ให้รถซาเล้งพาไปหาหมอแล้วนะคะแม่เกียงไม่รู้จะเอาวิธีไหนนะคะ หมอไม่รับแอดมิดนะคะ ทีเนี้ยมันจะมีวิธีเดียวคือให้หมอ ออกนอกพื้นที่นะคะ มารักษาน้อง ที่บ้านนะคะ เพราะว่าบ้านจากบ้านกับโรงพยาบาลไม่ไกลกันนะคะ ครั้งละ100ค่านอกสถานที่ครั้งละ100ค่ารักษาไม่เกี่ยวนะคะ พ่อแม่ช่วยแม่เกียงด้วยนะคะแม่เกียง ไม่รู้จะทำแม่เกียงปล่อยน้องไม่ได้จริงๆนะคะ ปล่อยให้น้องนอนจากไปเฉยๆแม่เกียงทำไม่ลงนะคะ แม่เกียงต้องหาทุกวิถีทางนะคะแม่เกียงก็เลยบอกทางนั้นว่า มีออกมานอกสถานที่ไหมมีอะไรประมาณนี้เขาก็เลยว่ามีก็เลยถามหมอหมอว่าออกมาคิดค่าใช้จ่ายครั้งละ100แล้วก็ค่ารักษาไม่เกี่ยวนะคะ ช่วยแม่เกียงด้วยนะคะช่วยเคสนี้ด้วยนะคะทุกคนก็ได้ยินแม่เกียงพูดเรื่องนี้บ่อยมากเพราะว่า เคสนี้เป็นเคสที่รักษานานจริงๆนะคะ น้องเป็น ไข้หัดนะคะ ทีนี้หมอเลยไม่รับนะคะเลยทีนี้แต่นี้น้องเดินยังไม่ได้นะคะน้องกินข้าวได้น้องยังสู้อยู่นะคะ น้องยังสู้อยู่เราจะปล่อยน้องทิ้งไปเลยทำไม่ได้เพราะ ไม่มีใครดูแลน้องนะคะสงสารน้องนะคะช่วยด้วยนะคะ ถ้าไม่เกียงมาที่ ID Line นะคะ KT 2.5 หรือโทร 0808023039 พร้อมเพย์นะคะ น้องก็คงไม่อยากจะเป็นแบบนั้นนะคะแต่ทีเนี้ยในเมื่อโชคชะตาให้น้องเป็นแบบนั้นแล้ว แม่เกียงก็ปล่อยไม่ได้จริงๆแม่เกียงบอกตรงว่าแม่เกียงปล่อยไม่ได้ปล่อยให้น้องนอนจากไปเฉยๆไม่ได้นะคะเราก็ต้องรักษาจนถึงที่สุดนะคะ เพราะทางโรงพยาบาลก็ไม่รับแอดมิดนะคะก็ต้องให้น้องอยู่ที่บ้านของน้องแล้วก็ หมอพยาบาลก็จะออกมาทำ ตรวจรักษาข้างนอกนะคะนอกบ้านนะคะ มาถึงบ้านนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะช่วยแม่เกียงด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พิเศษครับ จบคลิปก่อนลูกจบคลิปก่อนครับแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ทำปากพูดด้วยลูกทำปากพูดด้วย สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับก่อนลูก ขอบคุณครับ